เครื่องเล่นบูมเมอแรง
บายบาย
มึงเนี่ย
มันก็กล้าหาญเกินไปนั่งหน้า
ไร นี่มันเตะบอลทำไมไม่กล้าอย่างเงี้ย
นี่แหละว่ามาระเบิดออก
พ่อหลบดิ แม่ก็ใช่ย่อยนะเฮ้ย ขึ้นกับลูกๆได้เนี่ย
เด็กที่บ้านพี่เลี้ยงอย่างนี้ไป
อ้วนว่างหลายที่เลย
นั่นไง
บายบายหน่อย
เออ ดูเด็กกิ๊ก
จริงต้องให้ยายเคยมาดูด้วยเนี่ย
เฮ้ยอย่าหัวใจวายนะเว้ย โอ้ยอยู่หน้ามันเสียวกว่าอยู่กลางนะพ่อ
เยอะเยอะ
ว้ายโอ้ยเสียวเลยว่ะ อันนี้รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายเว้ย
ไม่ใช่ เสียงใคร
นี่เลยผมไม่ค่อยอยากขึ้น
มีเสียงส่งท้ายด้วยเฮ้ย
ตัวนี้เสียวกว่าถอยหลัง
สมเล่าแล้ว เยี่ยมเลย
เฮ้ยยกมือดิ ยังอยู่ครบไหมร่างกายอะ บ้างสัมภาษณ์ก่อนสามคนเลย เป็นไงบ้าง
เสียว
เต้เป็นไงซันเป็นไงหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อนเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเมื่อกี้
จะอ้วก
โต้เป็นไงบ้าง
จะอ้วก
อีกรอบไหมอีกรอบไหม
เหลืองอ่ะ
อีกรอบไหม
อีกรอบไหม
ไม่ขอน้ำหน่อย เหมือนจะหลุดอ่ะ
ดูหน้าแม่โต้ก่อนไม่รู้สึกอะไรเลยเห็นไหมดูไหมดูไหม
สบายมาก
ดู
ไปแล้วลองสูงไปแล้วลอง
ไอ้ซันเหงื่อแตกไอ้โต้หน้าซีด